สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องของบอลลูน จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยบอลลูนมันไม่ใช่แค่เอ่อยานพาหนะธรรมดานะครับ แต่มันคือเหมือนก้าวแรกจริง ๆ ที่พาความฝันของมนุษย์ เรื่องการลอยขึ้นฟ้าเนี่ยให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้
ใช่เลยค่ะ หลักการพื้นฐานจริง ๆ มันก็คือเรื่องแรงลอยตัวง่าย ๆ นี่แหละค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นบอลลูนที่สำเร็จได้เนี่ย แนวคิดเรื่องการใช้ลมร้อนหรือว่าก๊าซเบา ๆ ให้มันลอยได้เนี่ยเขาก็คิดกันมานานแล้วนะคะ ก่อนจะมีบอลลูนจริง ๆ ซะอีก
ครับ งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งอันนี้กันเลย ไล่ตั้งแต่เอ่อแนวคิดยุคโบราณนู่นเลยที่จีน แล้วก็การทดลองต่างๆ ในยุโรป จนมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ฝรั่งเศส แล้วก็ดูว่าปัจจุบันเนี่ยบอลลูนยังมีบทบาทอะไรอยู่บ้าง ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นเลยที่น่าสนใจมาก คือต้องย้อนไปจีนโบราณนู่นเลยครับ ศตวรรษที่ สาม เขาว่ามีบันทึกเรื่องโคมขงหมิง
อ๋อค่ะ เคยได้ยินอยู่เหมือนกัน ที่เขาใช้เป็นสัญญาณทหารใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือมีความพยายามอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าก้าวกระโดดสำคัญจริงๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสค่ะ ต้องยกความดีความชอบให้พี่น้องมงกอลเฟียเลย สองคนนี้เขาเป็นผู้ผลิตกระดาษนะคะ แล้วปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง แปดสิบสาม เนี่ย เขาไปสังเกตเห็นเรื่องง่าย ๆ เลย คือถุงกระดาษเปล่าๆ มันลอยขึ้นได้ เวลาโดนควันไฟเข้าไป
อ๋อ เป็นการสังเกตจากเรื่องใกล้ตัวเลย ไม่ใช่แบบคำนวณอะไรซับซ้อน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยเป็นการสังเกตล้วนๆ แต่มันจุดประกายให้เกิดการพัฒนาบอลลูนอากาศร้อนแบบจริง ๆ จังๆ ขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการสาธิตให้คนทั่วไปดูเลยใช่ไหมครับ เดือนมิถุนายนหนึ่งเจ็ดแปดสาม
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเป็นการสาธิตให้สาธารณชนดู แต่ตอนนั้นยังเป็นบอลลูนเปล่าๆนะคะ ยังไม่มีใครขึ้นไป
ครับ แล้วก็มาถึงเอ่อการทดลองที่ผมว่ามันพีคมากเลยนะ ส่งสัตว์ขึ้นไปเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ อันนี้น่าตื่นเต้นมาก เดือนกันยายนปีเดียวกันเลย เขาไม่ได้ส่งคนค่ะ แต่ส่งแกะ เป็ด แล้วก็ไก่ขึ้นไปกับบอลลูน
โอ้โห ส่งสัตว์ขึ้นไปเลย ทำไมต้องเป็นสัตว์พวกนี้ล่ะครับ
ก็คงอยากทดสอบดูมั้งคะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะทนสภาพบนนั้นได้ไหม แล้วการทดลองนี้ทำต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์หลุยที่ สิบหก เลยนะคะ ที่พระราชวังแวร์ซายน์
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ สัตว์พวกนั้นปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ ลงมาครบทุกตัวเลย ก็เลยเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเออสิ่งมีชีวิตมันขึ้นไปแล้วรอดได้นะ ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด
นั่นสินะครับ แล้วก็นั่นแหละนำมาสู่วันที่แบบต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลย ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเจ็ดแปดสาม
วันสำคัญเลยค่ะ วันนั้นคือวันแรกที่มนุษย์จริง ๆ บินขึ้นไปกับบอลลูน
ครับ เป็นใครบ้างนะครับตอนนั้น
มีสองท่านค่ะ เป็นจองฟองซัวปีลาเดอโคซิเย กับฟองซัวลอลองมากิดาลอง
สุดยอดเลย เป็นวีรบุรุษการบินยุคแรกเลยนะเนี่ย แล้วเอ่อการบินครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างครับ รายละเอียดเป็นไงบ้าง
อ้อ ถือว่าน่าทึ่งมากอย่างมากยุคนั้นนะคะ เขาลอยขึ้นไปสูงถึง เก้าร้อยสิบ เมตรเลยทีเดียว แล้วก็เดินทางไปได้ไกลประมาณ เก้า กิโลเมตร ใช้เวลาอยู่ในอากาศประมาณ ยี่สิบห้า นาที
โห ไม่ใช่แค่ลอยขึ้นลงเฉยๆนะครับ นี่คือเดินทางได้จริง ๆ เลย เก้า กิโลเมตรนี่มันคือการที่มนุษย์บินได้สำเร็จครั้งแรกจริง ๆ โอ้โห เปลี่ยนโลกเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ เปลี่ยนมุมมองความคิดเรื่องข้อจำกัดของมนุษย์ไปเลย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ พัฒนาการมันเร็วมากจริงค่ะ หลังจากเที่ยวบินประวัติศาสตร์ครั้งนั้นแค่ประมาณเอ่อสิบวันเองมั้งคะ
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งเจ็ดแปดสาม ก็มีอีกก้าวสำคัญเลย ศาสตราจารย์ชื่อแจ็คชาลส์เขาเปิดตัวบอลลูนอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ ไม่ใช่อากาศร้อนแล้ว
อ้าว แล้วใช้อะไรล่ะครับ
เขาใช้แก๊สไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งมันเบากว่าอากาศร้อนมาก ๆ เลย ทำให้บอลลูนแบบนี้ลอยได้สูงกว่า นานกว่า แล้วก็เริ่มจะควบคุมทิศทางได้ดีขึ้นนิดหน่อยด้วย เหมือนเป็นการแข่งขันทางนวัตกรรมกันเลยช่วงนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งบอลลูนอากาศร้อนของพี่น้องมองกอลฟิแอร์แล้วก็บอลลูนแก๊สไฮโดรเจนของชาลส์ เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันเลย
ใช่ค่ะ ห่างกันไม่กี่วันเอง
แล้วพอเข้าศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย บอลลูนมันก็ดูจะฮิตมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะที่อังกฤษ เห็นว่ากลายเป็นกีฬา เป็นการผจญภัยไปเลย ทั้งๆที่ดูแล้วมันก็น่าจะยังเสี่ยงๆอยู่ อะไรทำให้คนยุคนั้นเขากล้าขนาดนั้นครับ
อืม ก็น่าจะเป็นหลาย ๆ อย่างผสมกันนะคะ อาจจะด้วยจิตวิญญาณของนักสำรวจ ความตื่นเต้นกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้วก็เสน่ห์ของการผจญภัยที่มันจับต้องได้จริง ๆ ถึงแม้ว่าตอนนั้นในอังกฤษเขาจะนิยมใช้แก๊สถ่านหิน ซึ่งประสิทธิภาพมันสู้ไฮโดรเจนไม่ได้หรอกค่ะ แต่มันก็ยังดึงดูดคนได้เยอะมาก
ครับ นอกจากเรื่องกีฬาผจญภัยแล้ว มีการใช้งานด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีเยอะเลย กองทัพก็เริ่มเห็นประโยชน์เอาไปใช้สอดแนม อย่างในสงครามกลางเมืองอเมริกา หรือว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็มีการใช้บอลลูนสอดแนมกัน แล้วก็มีความสำเร็จที่น่าทึ่ง อย่างการบินข้ามช่องแคบอังกฤษได้สำเร็จในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า อันนี้ก็ยิ่งทำให้คนเห็นศักยภาพมากขึ้นไปอีก
อือหือ ข้ามช่องแคบอังกฤษได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แต่พอมาถึงทุกวันนี้ล่ะครับ พอเรามีเครื่องบิน มีเทคโนโลยีการบินอื่น ๆ เยอะแยะแล้ว บอลลูนมันยังมีความหมาย หรือมีที่ยืนตรงไหนอยู่บ้างครับ
ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในมุมที่ต่างออกไปนะคะบอลลูนอากาศร้อนเนี่ยกลายเป็นกิจกรรมกีฬาแล้วก็นันทนาการที่นิยมกันทั่วโลกเลย มีเทศกาลบอลลูนสวยๆ จัดกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มันให้ประสบการณ์การลอยที่แบบเงียบสงบ แล้วก็ให้มุมมองจากท้องฟ้าที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเครื่องบินอาจจะให้ feeling แบบนี้ไม่ได้
ครับ นึกภาพตามแล้วสวยเลย
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยวงการวิทยาศาสตร์ก็ยังใช้อยู่นะคะ ใช้บอลลูนในการส่งเครื่องมือขึ้นไปสำรวจชั้นบรรยากาศ หรือบางทีก็ใช้เป็นป้ายโฆษณาลอยฟ้าอันใหญ่ๆไปเลย เพราะมันเด่นมองเห็นแต่ไกล
โห ฟังดูแล้ว เส้นทางของบอลลูนนี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากแค่โคมสัญญาณในยุคโบราณ พัฒนามาเป็นการบินครั้งแรกที่ต้องใช้ความกล้ามากๆ แล้วก็ยังปรับตัวหาที่ทางของตัวเองได้ในโลกยุคปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและน่าสนใจมาก แล้วมันก็น่าชวนให้คิดต่อนะคะว่าเอ่อท่ามกลางเทคโนโลยีการบินอื่น ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ที่เรามีกันทุกวันนี้ทำไมบอลลูนซึ่งเป็นการบินที่ดูจะเรียบง่ายที่สุดแบบนึงเนี่ย มันยังคงสามารถแบบว่าปลุกความรู้สึกอัศจรรย์ ความฝัน หรือว่าความรู้สึกอยากผจญภัยในใจเราได้อยู่เสมอเลย
นั่นสินะครับ มันมีความโรแมนติกบางอย่างอยู่ในนั้น
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ บางทีสิ่งนี้อาจจะสะท้อนถึงธรรมชาติลึกๆ ของมนุษย์เราก็ได้นะคะ กับความปรารถนาที่ไม่เคยหายไปเลย ที่อยากจะสัมผัสท้องฟ้า อยากจะโบยบินขึ้นไป มันเป็นความฝันที่อยู่กับเรามาตลอดนั่นแหละค่ะ